กระเป๋าสะพายสไตล์สาวมั่นหนังวัวแท้ Signature นุ่มละมุนมือ ยิ่งใช้ก็ยิ่งสวย ลูกค้า RAINBOW หลงรักมากว่า 11 ปีแล้วค่ะ มาทำความรู้จักรุ่น Twist กระเป๋ารุ่นแรกประจำคอลเลกชัน Everyday a Good Day กันค่ะ รุ่นนี้แค่สะพายก็สวยปัง เพิ่มความมั่นใจให้กับสาวๆ เป็นหนังวัวแท้ Signature นุ่มละมุนมือ ยิ่งใช้ก็ยิ่งสวย กิมมิคเฉพาะตัวของรุ่นนี้ ดีไซน์ knot สวยเก๋ไม่ตกเทรนด์คล้องด้วย Rune Charm ความหมายในเรื่องประสบความสำเร็จ กระเป๋าใบนี้เนี่ย นอกจากจะใช้งานง่ายแล้ว ก็แอบมูความปังไว้ด้วยนะคะ ความกว้างของฐานกระเป๋าอยู่ที่ 26 เซนติเมตร ความสูง 16 เซนติเมตร ความลึก 10 เซนติเมตร ความสูงจากปากกระเป๋าถึงหูกระเป๋า 24 เซนติเมตร สามารถใส่ iPad mini ได้ ใส่กระเป๋าสตางค์ใบยาวก็ได้นะคะ จุของสำคัญได้ครบ รุ่นนี้คัดมาแต่สีที่ใช้งานง่าย Navy Khaki Mahogany Mild grey และสีคลาสสิกตลอดกาลอย่าง Black ก็มานะคะ ใช้งานได้หลากหลาย สามารถจับคู่กับสายสะพายหนาสีที่ match กัน สะพายแบบ cross body ได้อีกด้วย ควรค่าแก่การครอบครองแน่นอนค่ะ